สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอ ข่าวสารงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไป ภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
วันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ วันที่ 2 มีนาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายไพฑูรย์ ชนะชู สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายมานะชัย สังข์แก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์ ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะในงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2564 ณ ศาลาประชาคม โรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้น 1 อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไกรศร วิศิษฎ์วงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี งานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้แรงงานและช่างฝีมือไทย รวมถึงประชาชนทั่วไป ตระหนักถึงคุณค่าของแรงงานและช่างฝีมือ ภายในงานมีพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร องค์พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงเล็งเห็นและให้ความสำคัญการช่างฝีมือด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2552 ถวายพระราชสมัญญาพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และกำหนดให้วันที่ 2 มีนาคมของทุกปี เป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ